ครั้งแรกของพนักงานออฟฟิศของพวกเรานะฮะที่ได้มา outing ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นกระเช้าแล้ว
คือวันนี้เราอยู่กันที่แห่งหนตำบลใดคะ
เราอยู่กันที่หมู่บ้านน้ำน้ำใส Walk in สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
เค ยู เอ็น Channel อุ้ยทำไมวันนี้เราพูดเบาจังอันหนึ่งสองสามเค
Channel วันนี้เราพูดพร้อมหนึ่งสองสาม
ยู เอ็น Channel
กูว่าไม่ยาก
จริง ไม่ถึงตัดอะ
แล้วทีนี้ยังไงวันนี้เราพูดเบามากเพราะว่าเราต้องทำตัวเป็นคนมีมารยาทเนอะ
ต้องพูดเบาๆ
เพราะปกติเราเป็นคน
ไม่วันนี้อ่ะ
เต้ยขยี้วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุอะไร
สุวรรณมัจฉา
ไม่คือวันนี้เราจะไปญี่ปุ่นกันค่ะทุกคนปุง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 ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สุวรรณภูมิขณะนี้เวลา
สิบนาฬิกา
ก็เราจะบินกันอีกทีช่วงประมาณห้าทุ่มนะคะ
สี่ทุ่ม
เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าวันนี้ออฟฟิศเราไป
ใช่
outing กันถึงต่างประเทศว่า outlook ของแต่ละคนวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
เอาฟิต
เอาชิบหายละ
เอาลุกน้ำมันอีเมล
ก็จริง <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างน้องบางบอนวันนี้มาในลุคอะไรคะ
อุ๊ยคอหักว่าเสียงคอหักว่า
คนแรกนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนี่เหมือน
ท่านเฉินเขาหาว
เหมือนถึงญี่ปุ่นแล้ว
อุ้ยวันนี้มาในลุคอะไรคะเนี่ยอุ้ย
มันถึงญี่ปุ่นแล้ว มันถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ
อุ้ยแอร์นกแอร์หนีเมื่อกี้ อ่าพี่อ้อม
เอาง่วง
แต่ว่าอะไรไม่มีแต่ Tinder ก่อนห้ามหลับ
ยังอุ๊ยเล่น Tinder ก่อนชาร์จแบตเอาไว้เล่น
เออ คนต่อมาค่ะ พี่จ้ากะแหลนยังไง
อะไรอยู่ในมืออุ้ย
อุ้ย มึงคือพี่จักอะตั้งแต่
ตั้งแต่มาถึง
ตั้งแต่มาถึงอะสนามบินเหรอ
สนามบินอะ จริงแล้วเขาไม่หนาวเลยอะ
ใจจังเออกางเกงในตัวเดียวจบจบจอย
ทำไมตัวเดียว น้ำหนักสิบกระเป๋าน้ำหนักสิบโล
แล้วน้องบางปอนล่ะ
จริงเหรอ
ทองอีกสิบโลกลับบ้าน
อุ้ยซื้อทองทองหยอด
น้องบางปอนมาในลุคอะไรวันนี้
มาในลุกนั่งค่ะ
โอเคนุ่งยายาหัวล้าน
เอาหัวล้าน
น้องเอิญล่ะคะอุ้ยมา มึงเอิญเหมือนใครวะ
เหมือนนี่
เหมือนเปรมอันนั้นอะเปรมอะไรล่ะ
ก็มันละบอยบอย
เปรมฤดี
ไม่ใช่
ฮะเหมือนปิงลี่
ปิงลี
ที่จำให้
อันนี้ค่ะ คุณจุ้
อันนี้คุณจุ้งนะคะในส่วนของลุคที่จุ้ง
ง วันนี้พี่กุ้งมาในลุคอะไร วันนี้มาในลุค
Look at you now, look at me.
ลิซือ
ไม่ใช่เจนนี่
เจนนี่ไหน
เจนนี่พี่เจน
อ่าแล้วพี่ฟอร์มาในลุคอะไรคะวันนี้อุ้ยรองเท้าเขามีลูกเล่นลุกนั่ง
รองเท้าน่ารักมากลุเล่น ลุกนั่งเล่นไปแล้ว
เออเลยไปเลย โอเคลูกยายาหัวล้าน โอเคอะเจ
เล่นแล้ว
ไม่กระสิบนายนายนายวันนี้พร้อมไหมที่จะไปญี่ปุ่น
กระซิบรักบรรลือโลก
ง่วงนอนมากเลยอ่ะ มีแปรงสีฟันปะ
แต่งแล้วเอาไหมยืมไหม
ขอยืมแปรง
เอายาสีฟัน
ยืมเอามีปัจจุบันเอายาสีฟัน
เห็นไหมได้เดี๋ยวไปเอาพี่ฟอง
ไปดูคนต่อไปเลยคุณลุงนะคะ
เชี่ยไม่ใช่
อุ้ยวันนี้อุ้ยหล่อมาก
พี่โมมาในลุคอะไร
มาในลุคอุ้ยอุ้ย
ลีลุกลน
ลุก ลุกไข่ก็ได้ไม่มีซูมหรือไงกล้องมึงเนี่ย
ลุกอะไรพี่โมวันนี้ดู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 
พี่ถ้าพี่โมตอบว่า
คิดไม่ออกเลยเนี่ย
Look at me
Look at me
อันมี
แล้ววันนี้เราไปไหนพี่โมบางแสน
ไปญี่ปุ่น คิดไม่ออกไอ้เหี้ย
<laughs> เริ่มดึกละเริ่มดึกละ
เบอร์หมดแล้วไม่ตลกแล้ว
ไปคนต่อไปคนต่อไป
Walk in
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง KUN Channel
ทำไมช่วงนี้พูดเบาลงทุกวันนะคำเนี้ย
เออพูดเบามากไม่ค่อยมี energy อ่ะ
เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นพูดเสียงดังไม่ได้
อ๋อเออใช
ยังไม่ได้
่อุ้ย
อ่ะโอเค ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะตบมือ
ตื่นเต้นอยู่กับการที่ควันออกปาก
ตื่นเต้นกับการเห็นผู้ชายญี่ปุ่น
อันนี้จริงไม่เถียงเพราะว่าดี
ดีจริง
อ่ะตอนนี้นะก็คือว่าเราก็คือเอาจริงอันนี้เป็นครั้งแรกของพนักงานออฟฟิศของพวกเรานะฮะที่ได้มา
จริง
outing ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ตั้ง
ซึ่งหลายๆคนในในทริปของเราเนี่ยก็คือไม่เคยมาญี่ปุ่นเลย
ใช
ไม่เค่ยหรอกค่ะ
หนูเนไม่เคยปองปอนไม่เคยเออพี่น้ำก็ยังไม่เคยมาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเหมือนเป็นทัวร์ชิงฉับนิดนึงก็คือเป็นทัวร์ที่
อุ้ยแดด
พูดจริงฉาบคำพูดคนแก่ไม่ได้ยินนะ
ก็คือเป็นเหมือนกับว่าพาไปดูแลนด์มาร์คที่ควรจะต้องไปเห็นก่อนในญี่ปุ่นเพื่อแบบเหมือนเช็คอินให้ครบหลังจากนั้นคุณก็จะไปไหนก็ไปแล้วเรียบร้อยซึ่งวันนี้เราอยู่ที่วัดอาซากุสะคือเอามาเอาฤกษ์เอาชัยกันนิดนึงก็คือว่ามามาไหว้ขอสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ออฟฟิศเรานั้นทำงานหนักขึ้น
อ่า โอเค ไม่ทำงานได้ราบรื่นคำนี้สิอย่าพูดคำว่าหนักขึ้นเดี๋ยวมันหนักทุกอย่าง
อ๋ออ๋อใช้คำผิด ทำงาน ทำงานได้ราบรื่นขึ้น
ถูกต้อง
เออไม่งานไม่หนักมากจนเกินไป
เรื่องคำว่าอะไร
<laughs> ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนแล้วก็มาเอาสิริมงคลกับชีวิตด้วยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันแต่วันนี้บอกก่อนนะวันนี้คนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
คนเยอะมากเพราะว่า
วันนี้วันเสาร์
ใช่แล้วก็มันใกล้เข้าฤดูของปิดเทอมของนักเรียนแล้วมันเป็นฤดู
ไม่ใช่
อุ้ย
มันเป็นฤดูแบบฤดูแบบอากาศดีเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนก็จะเยอะหน่อยแบบพวกนักเรียนนักศึกษาพวกเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยจะเยอะนิดนึงอย่างที่เห็นข้างหลังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วเดี๋ยวไปไหว้พระกันนะจ๊ะไป
Walk in.
นี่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 ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต่างกันยังไง ตื่นเต้นน่ะ
อ่า
ถามอยู่ว่า
อุ้ยมาแล้วเหรอ
อุ้ย พี่แบบร้อน
เออ
อีออีออชา
อ่ะลองลองชิมลองชิมอันนี้ชาญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่นเหรอ
อืม
แกะยากจังเลย
กินก่อน
ไม่เอาเธอเธอกินฉันกินบ่อยแล้ว
บอมบอลกินก่อน อันนี้ชิม เฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อยจริงทุกคน อืม อร่อยมากเหมือนน้ำคาบาเล่
เอออ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปไหว้พระกันไป
อุ้ยชอบอ่ะ
จริงๆจริงๆอ่ะถ้าเกิดไหนๆมาต้องต้องต้องกดน้ำนะ
เขาบอกว่ามุมข้างๆคือมุมที่เขาเซียมซีอุ้ยมังกรแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปปักธูปกันก่อนเราเข้ากล้องเขาบ้างป้ามึงวะ
ใช่ เข้าอยู่แล้ว
นี่ก็อยู่แล้ว วันนี้มาด้วยเอาลุคที่แต่งหน้าไม่ติดเลยเพราะว่า
เอาฟิต
หน้า กูติดมึงไม่มึงก็ติดกูคือจะบอกว่าแต่งหน้าไม่ติดเลยเพราะอากาศมันหนาวมากแต่งบนรถบัสอ่ะปังปอน
ใช่ แล้วแบบรถโยกอ่ะจังหวะรถลงหลุมอ่ะ
ปังปอนระวังปังปอน
เดี๋ยวเราไปดูพิธีกรรมของเขานะ
โยนเหรียญลงไปตบมือสองทีเออตบมือสองทีนะ ก็คือห้าเยน ไม่มีห้าก็ก็ก็เหรียญอะไรก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอสไปไปนู่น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 
นะ ปิดแบบไทย
<laughs> คือข้างในเขาอึ้งมากเนาะพี่หนูเน
อึ้งอะไรไม่รู้จะทำอะไร
เราไปตรง
ได้พี่น้อง
นากามิเซะดีกว่าที่มีอาหาร
ได้ กามิกาเสะเหรอที่มีอาหารเหรอเล็กเดี๋ยวเราเราเน้นไปที่อาหารจังพี่น้อง
เราไปตรงถนนที่มีของกินขายดีกว่า
ใช่
เพราะว่าสายบุญเรา
คือตอนนี้เราก็ได้บุญเยอะแล้ว
ใช่
อิ่มบุญ
อิ่มบุญ เหลืออิ่มข้าวตอนนี้นะคะแสงโอเวอร์จังเต้ยเป็นไงบ้างพี่หนูเน
อิ่มบุญมากคือมาไหว้แล้วคนเยอะมากแต่ก็รู้สึกว่าเออมันก็
มาคือมาครั้งแรกมันเป็นยังไง จริงแต่ว้าวแสดงว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงเนาะแย่งกันพูดจัง
เป็นอีกหนึ่งวัดที่จึ้ง
อุ้ยแต่ว่าตื่นเต้นเนาะที่เนี่ยมันเลิศเนาะทุกคนเห็นควันในปากเราไหม คือรณรงค์เลิกอยากเห็นควันเพราะเหม็นปากกันมากตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันมึงพักบ้างก็ได้นะมึงลง
ใช่
Netflix เหรอ
<laughs> ไปดูกันทุกคน บอสอันนี้บอสกินอะไรอยู่คะลูกชิ้นปลาเหรอ
ดังโง
อ๋อดังโงอุ้ย อุ้ยก็คือมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่บอสเราอ่านไม่ออกร้อยแปดสิบเยนเท่ากับ
ร้อยห้าสิบเยน
ยี่สิบกว่าบาท
อืมน้องน้องคูณคูณศูนย์จุดสองห้ามั้งค่าเงินตอนเนี้ย
จริงเหรอ ไม่ตอนแรกนึกว่าบอสจะแบ่งพี่อ่ะ
ไม่เอาอ่ะเคยกินของเขาแล้วเมื่อก่อน
อันนี้อันนี้บอสกินรสชาติอะไรถั่วแดงเหรอ
อืม ทำไมอ่ะไม่เคยเห็นคนกินดังโง
แล้วมันเหมือนที่รอนสันที่บ้านเราไหม
ลอง
รอนสันน้ำมันอะ
แต่ว่าแบบ
อ๋อบอกก่อนนะญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่เดินกินกันนะเขายืนกิน บอกไว้ก่อน
ตรงอื่นได้ไหม
กินหน้าร้านแล้วก็เดี๋ยวทิ้ง
อืมไม่เอาขอโทษ
อ๋อเขาจะบอกเลยว่า
อุ้ย อาริกาโตตอนนี้เราอยู่ในซอยอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ในซอย
รัชดาภิเษก
ไม่ใช่ค่ะศรีสุดา
<laughs> อ๋อให้แกเฮ้ย อุ้ยพนักงานเรานี่ อ๋อนักท่องเที่ยวเหรอ
คันไหน
สวัสดีค่ะเอานี่คนไทยเหรอคะเอาสวัสดีค่ะ ไม่ใช่คนไทย เราไม่ใช่คนไทย พูดไทยไม่เป็น
Walk in.
ตอนนี้เราทำไมคะ
เรากำลังจะมากิน
เกิดเรื่องบอสไปแซงคิวเขา
ไม่กล้าร้องกูกูกลัวบอสด่าอุ้ยสตรอเบอรี่ขาวนู้นที่มึงชอบเข้าไปดูดิ
มา หนูชอบกี่โมงวะทำไมแสงมันจึ้งๆจัง
แสงมันโอเวอร์ใช่ไหมอุ้ย
เออ
อยากได้อยากได้ซอรี่ขาว
อันนี้บอสอยู่หน้าร้านที่สองคือร้านอะไรคะ
เออเป็นทางฮูลู
ทางฮูลู <laughs> จริงเหรอทางฮูลูมันประเทศจีน
อุ้ยบอสกินกันเหมือนแก๊งน้องๆเขาเหรอ
ใช่ไม่ฉันต้องถ่ายเธอเดี๋ยเธอกินครั้งแรก
ไม่เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวผัดกันถ่ายไง อุ้ยมันกรอบขนาดนั้นเลยเหรอ นี่นะคะ
อืม
เป็นไงคะ เขาเรียกอะไรถ้าภาษาญี่ปุ่นอะ
ไม่รู้อิจิโกะ
ตื่นเต้นนะ
ลอง
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม อุ้ย กินแล้วนะ
อืม
แล้วกัดออกไหมอ่ะ
เป็นไง
ดูทำไมอ่ะอร่อยมากบอสอร่อยหวานมาก
ดีไหม
พี่อร่อยมาก นี่เราอยู่หน้าร้านเขาเลยนะคะทำไมเราต้องกินตรงนี้
ทำไมเวทีมวยถึงเป็นสี่เหลี่ยม
มันก็ได้เป็นมุมไงมุมแดงมุมน้ำเงิน
ไม่ใช่นะเป็นวงกลมจะเวียนหัว
อ๋อ เอ๊ะ
พูดสิพูดมันจะแตก
เขาไม่ให้คนญี่ปุ่นไม่นิยมเดินกินกายก็ดูดิเห็นว่าเขาเขาจะยืนกินให้เสร็จพอยืนกินเสร็จปุ๊บก็เอาไปทิ้ง แล้วก็ค่อยเดินต่อ
ไปทิ้งไปทิ้งเลย ไปไหนอ่ะ ได้ นี่เขาเรียกกันว่าอะไรคะคุณน้า
สตรอเบอรี่ไดฟุกุ
อุ้ยแต่แต่มัน
ที่นี่มันมีความต่างจากบ้านเรายังไงบ้าง
ลอง
แปลกๆที่คุณน้ายิ้มอย่างนี้
เชื่อเถอะ
ไม่เหมือนเหรออ่ะหนูนี่
พี่น้องชิมก่อน
นิ้วตลกมาก
เป็นไงคะ
เอาไป ถ้าคนกินสตรอเบอรี่ได้เอาไปซะ
อ้าวทำไมพี่วางกินสตรอเบอรี่ขึ้นมาไม่ได้อะ
ไม่กินได้แต่หมายถึงว่าพี่วังกินบ่อยแล้ว
ต้องกัดกัดทีเดียวเลยเหรอพี่น้อง
ลองดู
กัดทีเดียวเลยเหรอ
กินแล้ว
อืมเลอะเลอะ อุ้ยสตรอเบอรี่อร่อย ไม่เปรี้ยว หวานอร่อย อยากอยากกินด้วยกันอ่ะ
เราทำไม่ได้อะเราอ้าปากแยกโตโตยังไงวะ
อืม
ปากเปล่าจัง
สตรอเบอรี่ฉ่ำอ่ะ
พี่นุ่นเลยแป้ง
อร่อยแป้งนุ่มอ่ะ
อร่อยมากแต่มือ
ต้องมากินที่ถิ่นเขาเนาะ
อืมดูน้องบอลกินดิบอส
อันนี้บอสกินอะไรอยู่
โอเค
มาเหรอ เอานังคอกรีไอ้บอสเช็ดมือ
แต่ว่า ไม่ไปหน่อย ไม่ไปนิด
ไม่นิด กรอบๆเนาะ
อุ้ยวันนี้มาอาซากุสะคือได้เยอะมากบอส
หรอ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปไหนคะบอสพี่เน
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปคาวากุจิโกะ
คืออะไรอ่ะไปทานข้าวไม่ใช่หรอ
อ๋อไปกินไปกินซ่าก่อน
ไข่ดำ
ไปกินไม่มาไปกินซ่าก่อน
ไปกินข้าวอ๋อไปกินข้าว
ไปกินข้าวอ๋อซ่าไป
แล้วก็ค่อยไป
ไปอุ้ยแล้วก็ไปกินไข่ดำเนาะ
แล้วดำอยู่แล้วไหม โอ้มันเป็นเหมือนกันไหม
Walk In
เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นกระเช้าแล้ว ปกติขึ้นแต่กระเช้าเขาตังกวนนะคะ
ไม่ใช่กระเช้าไหน
กระเช้า
หาดใหญ่
เสร็จแล้วเหรอ
นานแล้วโบแล้วก็ไม่มีแล้วไหมอ่ะ
กูไม่เคยขึ้น แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงกองซ้อนกอง
อ้าวพี่น้องถ่ายด้วยเหรอ
นั่งกระเช้ามาก่อนไหมฮะ
เคยค่ะ ที่เขาตังกวนสงขลา มีพวกหนูนั่งในปหนึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ก็เลยไม่กลัว
แล้ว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 มันเหมือนกับที่นี่ไหม
เหมือน
เป๊ะเลย
ใช่
อ๋อเป๊ะเลย
ไม่เหมือนสิที่นี่มันสวยกว่าเดี๋ยวก่อน
สวยสวยสวยมากสวยมาก
วิว
เคยเคยเคยขึ้นกระเช้ามาก่อนไหมฮะ
เคยค่ะที่ดรีมเวิลด์
อุ้ย
นับไหมอันนั้น
ดีโมนับไหม
เคยเคยขึ้นกระเช้ามาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ถ้าบอกไม่หนานะคะมันจะเป็นวิวทะเลสาบฮากาเม่นะคะทะเลสาบ
โอ้เราไม่เห็นวิวเลย
นี่เห็นวิวไหมเห็นไหมชัดไหม
อุ้ยวิวสวยมาก
ชัดแจ๋วเลยเห็นไหม
วันนี้ใครอยู่ไหม
บอสแต่ว่ากระเช้านี้มันมีประวัติใช่ไหมพี่หนูเนรู้นี่
อ่ะมีมีประวัติเป็นยังไงเนี่ย
สำหรับประวัติความเป็นมาของกระเช้านี้นะคะเอาจริงๆไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลย
ไม่ต้องพูดแบบพี่จอยด้วยเหมือนในรถ
ชอบอะแต่ว่าพี่จอยพูดน่าฟังอะเพลิน
อ่ะมา อ่ะ
สำหรับประวัติของรถนี้นะคะคันนี้
รถอะไรล่ะกระเช้า
รถอะไรอะกระเช้า กระเช้า
เล่น
อ่ะยังไง
ถูกเวลาเหรอ
ยังไงสิยังไงสิคิดอยู่คิดอยู่
ไปต่อไปต่อคลิป going
อ่ะ
เอาเป็นว่าเนี่ยจะรับอยู่ในภาคพื้นสนามภาคพื้นบก
ดูใน Google
ไม่เรื่องเรื่องประวัติอาจจะไม่ถนัดมุกตลกอ่ามีมุกตลกเกี่ยวกับ
ใช่
เนี่ย
กระเช้า
อ๋อ
ตอนเนี้ยในใจคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงวะเมื่อไหร่จะถึงวะ
ดีนะเป็นตากล้อง
นี่ไหนขอมุกกระเช้ามุกหนึ่งมา
คือหูอื้อ
วันหนึ่งของกินน้ำลายก่อน
วันนั้นที่บางปอนเล่าให้
อุตส่าห์รอดแล้วพี่ซี่
อ่ะไหนไหนเล่าให้หนึ่งสองสาม
มาค่ะ ไม่คือกระเช้าลอยฟ้านะคะ
ทำไมถึงชื่อว่ากระเช้าลอยฟ้า
ก็คือจริงๆอ่ะผู้ก่อตั้งที่เนี่ยเขาญาติเขาไม่สบาย
อ่า
แล้วเขาก็เลยไปเยี่ยมญาติด้วยการซื้อกระเช้าผลไม้
อ่า อ๋อ
แล้วรูปทรงมันคล้าย
อ๋อเขาก็เลย
เขาก็เลยซื้อเป็นอันเนี้ยค่ะ
อะไร
<laughs> เป็นกระเช้าไข่มุกก็เลยเป็นมุกกระเช้าไม่ใช่
โอ๊ย ไม่ไม่ไข่ดำแล้วเหรอ ไม่ใช่ไข่ดำแล้วเหรอ
อ๋อไม่แต่วันนั้นที่บอสเล่าฮากว่า
ใช่ค่ะ ใช่บอลเล่าฮากว่า
วันนั้นบอสเล่า
ก็
บอลเล่าฮากว่า
ฮากว่า
อันนี้อันนี้ไปเอามั่วมานะอันนี้มั่วนะจริงๆกระเช้าเนี่ยมันเกิดมาจากว่า ตอนนั้นน่ะคนที่เขาจะมาที่เนี่ยเขาอะแบบว่าจะมาใช่ไหมซึ่งปกติอะเวลามาเป็นไงเห็นถนนเลยฮะมันต้องโอ้โหคดเคี้ยวคดเคี้ยวคดเคี้ยวใช่ไหมทีนี้เขามาเขาก็ไม่แน่ใจเขาจะยังไงเขาคิดว่าเขาจะไปเช่ารถเขาก็แบบว่าอ๋อกะเช่ากะเช่ากะเช่ารถ
ใช่ โคตรเคียวเลี้ยวรถ โอเค หาขี้แตกเลย เฮ้ยเห็นวิวแล้ว
นี่ไงเป็นไงสวยไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วกลิ่นเป็นไงได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมคะมันกลิ่นกรรมฐานเห็นไหมจ๊ะ
กล้องตั้ง
เปล่าบางวันตอน
ยังไม่ได้
ไม่ต้องหา
จริงเหรอเออจริงด้วยอ่ะ
ตอนนี้ใครปวดตดตดได้เลยนะคะเพราะว่ามันกลมกลืนละหาต้นเหตุ
เหมือนที่อุ้ยเป็นไงบ้าง
อุ้ยเมื่อกี้วิวดีมากเรามา เต้ยห้ามตัดออกนะช็อตที่บางบอลเลย
ปล่อยก็มาทัน
บางบอลปล่อยกันมาทันแล้ว
อุ้ยแต่มันน่ารักมากเลยน้องเมื่อกี้
ใช่
ซึ่งๆอ่ะ
มันมัน feel จอแต่เราคิดว่าถ้ามันไม่มีหมอกมันก็น่าจะดีกว่านี้แต่ว่า
ใช่
อันนี้มันแอบมีหมอกนะแล้วก็เราไม่เห็นวิวอะไรเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเห็นปิดรอยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่
ใช่
ลานข้างนอกกัน
แล้วเดี๋ยวเราไปกินอะไร
เดี๋ยวเราไป
ไข่ลูกเขย
ไข่
ไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาว
มันเป็นแมงปอโชลิชาไอ้เต้ยขึ้นรูปเลยนะ เพราะแม่ครัวหัวไข่
ตื้อดื้อ ถูกด่านี่ว่าแต่เดี๋ยว ไปเอิ้นทำมาดิ
ทำไมอ่ะ มันคือมุมที่แบบหนูเกิดมาชาตินี้ไม่รู้คิดว่าจะได้มาดู
ที่พามาเนาะ
ขอบคุณบอสที่พามากราบแทบ
แทบอะไร
บอกบอสไป โพส เดินวนหมุนไปหัวสับเยี่ยวแตกไปสับสับจับหิมะจับหิมะ ไปไหน
เป็นความทรงจำของทุกคนว่าเราทุกคนเป็นทีมเดียวกันเราทุกคนอยู่ร่วมกัน
ลูกและหลาน ลูกและหลานแล้วกันเนาะเพราะว่า
อย่าลีลงคอนะ
คนอ้วนลงคนอ้วนลงเฮ้ยแล้วมันจะตายไหมอ่ะพี่วางเยลลี่ลงคอมัน
มาหาพี่หนูเน
วันนี้เรามาอยู่กันอุ้ยเห็นไหม
สวยเนอะ
นี้ใช่
โอ้กล้องสวยอ่ะ
กล้องสิบเอ็ด
คือวันนี้เราอยู่กันที่แห่งหนตำบลใดคะ
เราอยู่กันที่หมู่บ้านน้ำน้ำใส
อีสานเหรอไม่แล้วประวัติมันคือยังไงพี่หนูเนไปอ่านมาแล้ว
คือเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อ
เป็นหมู่บ้านที่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิแล้วลาวามันไหลลงมาใช่ค่ะ
ที่เหมือนกับว่ามันก็คงเป็นทางเปิดมาพอลาวาไหลใช่ไหมทุกอย่างมันก็แบบ
แล้วน้ำน้ำจากลาวามันไหลมาแล้วตรงเนี้ยมันใส
ปิ้งแล้วมันเกิดเป็นโกโก้ครัน
สุด
กับคำพูดไกด์นี่
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในหมู่บ้านน้ำใสกันนะคะคนตัดเครียดแล้วเพราะคนตัดยืนดูอยู่ด้วย
คนตัดคนตัด
อุ้ยขนตากลัวมือ
เดี๋ยวเราจะมาช้อปปิ้งกันข้างในว่าจะมีอะไรบ้าง
แล้วบอสอะไม่มาหรอ
ของกินน่ากินมากแกดูฝั่งนี้มันโมจิด้วย บอสไปไหนก็ไม่รู
เดี๋ยว้เรามาดูกันก่อนเนาะ
น่ากินมากเราจะลองซื้อด้วย
อุ้ยน่ากิน เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เล่าว่าอะไรวะ
<laughs> ไม่ก็คือมาซื้อแล้วของกินเยอะมาก
คือคือจะบอกว่าอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคนในเทปเนี้ยอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าหนาวแล้วสมองมันก็ไปแล้วอ่ะเออ
หนาวจริง ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปหาอะไรกินเนาะ
เออเดี๋ยวเรามาเดินดูข้างในกันก่อน
ของกินเยอะมากอันนี้เป็นช่องกิน
Walk in.
มึงลงอะไรอีกแล้ว
มาค่ะ
ว้าวว่ามัน อ้าวพี่วางอย่าบอกนะว่านั่นคือที่ที่เราต้องขึ้นไปอ่ะ
คำถามคือขึ้นไปแล้วได้อะไรนะ
คำถามสุดฮอต
มาค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันนะจุดที่เราต้องขึ้นไปที่ข้างบนที่ศาลาแดง
ไปเร็ว
ถ้าเราอุ้ยเดี๋ยวมาดูว่าหนูเนกับบางปอนและบอสใครจะไม่ไหว
จะยังไง นี่ว่าบอสไม่ไหวคนแรก
อุ้ยพี่แฮมพี่แฮม แล้วตอนที่บางปอนเดินเนี่ยบางปอนจะอยู่ใกล้พี่แฮมไหมคะ
หนาวมากใช่ค่ะเพราะพี่แฮมเนี่ยปีนเขามาก่อนแล้วก็เลยต้องอยู่กับ <laughs> เราก็เลยต้องอยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรกันนี่ โอ้ยอย่างนั้นเลยหรือ
ใช่ค่ะพี่แฮม
แล้วเราไปจับเขาทำไม ไปจับพี่แฮมทำไมพี่แฮมรู้สึกไงบ้างคะกับวันนี้บันไดสี่ร้อยขั้น
<laughs>
ก็ตื่นเต้นดีเพราะ
เอ้ยคุณคิดว่าคุณว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บไหมคะคุณแฮม
น่าจะสบายสบาย
แล้วก็หนูมีเรื่องอยากจะถามแล้วก็เรามาทำไมข้างบนมีอะไรครับพี่แฮม
ไม่เราเราต้องมาเขาบอกว่ามันมีสารเรื่องสารความรักด้วย
อ๋อไปดูวิว โอ้ยจริงเหรอเอองั้นไปไปไป
สารตายาย
สลายใหญ่อะไรนะคะ
ต้องมาขอพรฉันจนมา
ใช่ค่ะไปขอพรแล้วเขาบอกใช่เขาบอกถ้าชอบคนไหนให้พาคนนั้นพาขึ้นไปค่ะพาขึ้น
เขาบอกว่าชอบคนไหนให้ไปกับคนนั้น พาขึ้น ไม่
ญาตินัดบ่ายสามสิบห้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจอยเผื่อเวลาให้เดินไปที่บัตรบนไม่ไหวก็เดินเล่นแถวศาลเจ้าซื้อของถ่ายรูปได้นะ
ตรงนี้ไปสามสิบห้า
เดี๋ยวจอยพาขึ้นไปข้างบนก่อน
งั้นเราไหว้ศาลเจ้าซื้อของกินแถวนี้ไหม
พูดอะไรไว้อะ
บอสอุตส่าห์มาแล้วเพราะฉะนั้น
วางไปไปนู่นก็ได้
เออแบบบอสไปกินก็ได้
ไป
อ่ะบอสมาเลย
ไป
เราจะไปสตรีท
คือกี่ร้อยขั้นนะบอสวันนี้อ้าวไม่ไปกันหรอบอสพี่น้องไม่ไป
นี่ด้วย นี่คนนี้ด้วย
โอ้โหมีไม้เท้าก็ยังไปอ่ะบอสกี่ขั้นบอสกี่ขั้นบอกหน่อย
ไปสี่ร้อยขั้นไปเร็ว
มารับพี่วางหน่อย
พี่เอมาแล้ว
มารับพี่วางหน่อย
พี่เดหาย
ไป
โอ๊ย จะบ้าตาย
ไม่ใจเลยเนี่ย บอกว่าไม่ใจเลย
เราไม่ได้บักดีของเขาเลย
โอ้จริง น้อยว่ะ
กลับไปก็ได้นะ
จริงๆบอสไปดูแลคุณหมอก็ได
ไม่ใจเลย
้
เราปากดีไปงั้นแหละ
เนี่ยไม่ใจเลย ส่งให้ลูกน้องมาเดินคนเดียวไม่ได้มา
ไม่เราไปใส่ Photoshop ว่าเราขึ้นถึงแล้วก็ได้ค่ะคุณพี่ โอเคบอสเนี่ยรายรายการโทรทัศน์เขาทำกันแบบเนี้ย
จริงๆอ่ะ
ไอ้ยาแล้วขี้โคลนมั่งอะไรมั่งนี่
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เซ่ลอยขั้นน่ะ นี่พี่ดูเนี่ย นี่เหมือนเหมือนพา เหมือนพาแม่มา อุ้ยอันนี้เรามาขอพรที่ศาลเจ้าใช่ไหมบอส
ใช่ให้พวกเธอขอ
โอ้โห
ทำไมไม่ขอด้วยกัน
ฉันขอไปแล้ว
อุ้ยบอสขอไปแล้วมาค่ะอันนี้ศาลเจ้า บอสพี่อยู่ในถ่วงเวลา ทางลาดจริงเหรอ คือทางลาดกับทางบันไดอะไรขึ้นเหนื่อยกว่ากันพี่น้อง
ทางบันไดเหนื่อยกว่า ไปทางลาด ก็คือมันต้องมีบันไดสี่ร้อยขั้น เพื่อที่จะไปจุดชมวิวที่มันเป็นภูเขาไฟฟูจิที่สวยๆแล้วก็มีเจดีย์ห้าชั้น
เจดีย์นั้นช่วยเรื่องอะไรคะคุณพี่
ตรงนี้มันเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างๆแบบว่า เสียงแบบแปลกๆเสียงแบบเหมือนหมีอะ
บอสระวังหมีนะ บอสอย่าขึ้นไปเลย
ทำไม
มันมีหมี
อันนี้ครึ่งทางยัง
บอสขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ไม่ได้สนใจ
อ้าวอุ้ยมีซากุระด้วยเหรอเป็นไงบ้างพี่เน คือตอนนี้ทุกคนอาจจะคาดหวังว่าเราพากอะไรแบบนี้แต่ว่าทั้งคลิปอาจจะได้ได้ยินเสียง
ดูนู่นดิ
โอ้โหแล้วอีกยาวไกลอ่ะ เมื่อกี้เหมือนนักท่องเที่ยวคนอื่นว่าอย่าขึ้นไป
ไม่เขาบอกว่าสภาพมึงอ่ะโอ้ยพี่ไปถึงแล้วเนาะ มึงได้ยินเหรอมึงไททันเนาะ
และในที่สุด
ว้าว
เหนื่อยมากแล้วใครอ้วกเมื่อกี้ กู แต่วิวสวยจริงอันนี้อันนี้ถามว่าหายเหนื่อยไหม
ไม่
ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่และยังไม่หมดเนาะพี่หมดยัง
เต้ดมยาเต้ดมยา
ไอ้เต้ยเต้ยอยู่ไหน ดมยาเลยเหรอ มันถึงแล้วเป็นไงบ้าง
เก่งมาก
พี่แต่วิวสวยจริงบอส
เป็นไงเก่งมากเด็กๆ
บอส
ทำได้ พี่วางมาแล้วไม่ขึ้นมาตรงนี้นะนะ
เพราะว่าเราไปปักดี
แล้วสวยไหมบอสบอสไม่เหลืออะไรเลยลุยสรุป สรุปบอสดมยานะคะ
ดมยาค่ะทำมาเป็นยก
จุด
ถ่ายรูป
จุดจบคนแกร่งวันนี้ก็คืออะไร
ดมยา
ดมยาดม
ไม่แต่เราก็ทำสำเร็จนะ
เออเราทำสำเร็จ
เก่งมากตบมือให้ เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงน้ำหนึ่งขวด
ยาขวดเดียวเอง
He love
อ๋อเขาถ่ายวิวเขาถ่ายวิว
เขาร้องเพลงกันแบบจริงจังมาก เพราะว่าน้ำตามันไหลอ่ะเจ๊
ไม่หนาวหรอ
หนาว
แล้วทำไมไม่ใส่ชุดให้มันดีๆอ่ะ
แล้วชุดนี้ก็ดีสุดแล้วนี่
ยันนี่